ด่านนี้อ่ะได้ดิโธ่ ด่านง่ายๆด่านนี้ โอ้เหลือเยอะอยู่เนี่ย มีแต่พวกลวดลายแปลกๆเต็มไปหมดเลย ไปก่อน วิ่งดีกว่า เออนี่มันต้องอย่างนี้ต้องรอจังหวะ ยืนอยู่เฉยๆโดนแน่ๆไอ้ส้มไอ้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 ชึบปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยอย่ามาผลักเรา อะชึบ เฮ้ยอย่า <laughs> ใครใครโดนฉุดกระชากลากถูร่วงมาแล้ว เอ้ยกาฟิลเมื่อกี้เห็นแวบๆเฮ้ยอย่าไม่ได้กินไม่ได้กินเฮ้ยนะผี ตึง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 เฮ้ยลาคอสมีนี้ เหลือสิบสี่ ด่าน ทำไมดูแฟนตาซีแล้วล่ะ ไม่ทำอะไรเนี่ย ยังไงเพื่อน เฮ้ยมีหางด้วย เอ้ยอย่า ไปครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ เอ้ย เออ จะเข้าไปตรงกลางแล้วหมอบมันเข้าไปไม่ถึงสักที เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอจังหวะรอจังหวะ จังหวะนี้ครับ เฮ้ยเออโอ้โหลมพัดพอดี เอื้อ ด่านนี้ ยาวจัดแฟนตาซีสุดสัตว์เลยด้วย ไม่แชมป์ไม่เลิกครับวันนี้ยาวๆไปทำไมตอนนั้นเล่นทำไมเล่นตอนไม่อัดมันไม่เห็น ยากขนาดนี้เลยฮะ อันนี้คืออะไร มันคืออะไรแวบๆแวบๆแวบๆ ไฟ โอ้ยหลากหลายมีโซนิกด้วย เอ้ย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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยคนเยอะจังโอ้ยแล้วทำไมต้องเป็นเราด้วย โอ้โห คนเยอะแยะโอ้โหคุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดูมันคุณผู้ชมดูเกม อย่าอย่าเลี้ยวมาทางนี้ขอร้อง ขอร้องแหละ ไปครับผมไปครับ โอ้โห advance จัด advance จัดจัดถอยกลับมาถอยกลับมาไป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 อุ้ยเกือบ เสียวหลังแวบเสียวหลังแวบอุ้ยพุ่ง ไปผมทางลัด ทางลัด เออ อีมือติดปุ่มเดินอีกพุ่งไป รอไปด้วยไปด้วยไปด้วยดีดขึ้นมา ดีดเลยเพื่อน เออไป นั่นแหละที่ต้องการ รอเพื่อสิ่งนี้เลย รอความมัน ไม่บันเทิงแล้วกำลังจะพูดเลยว่ารอความบันเทิงอย่างเดียวเลย ขึ้นไปดิเพื่อนเออโอ้โหนายบังทางอ่ะ อีบ้าเอ้ย อ๋อมีพัดลมเป่าอยู่ ไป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 คนเข้าไปเยอะแล้วคนเข้าไปเยอะแล้ว เออเออสวยสองเด้งพอดี โอ้ด่านนี้อีกแล้วอ่ะด่านชิวๆด่านเนี้ย ต้องเล่นยังไงถึงจะไม่ผ่านนะครับด่านเนี้ยนี่ ยังคมก็มีแต่ต้องเล่นยังไงถึงจะผ่านนี่ต้องเล่นยังไงถึงจะไม่ผ่านเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันมีอะไรยิงมาด้วย เริ่มแปลกๆแล้วเริ่มแปลกๆแล้ว เอ้ยเอ้ย <laughs> วิ่ง วิ่งตุกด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 ุกนู่นแล้วโซนิกเอ้ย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 เชอรี่มาจากไหน เริ่มเริ่มจะแปลกๆเริ่มจะแปลกๆแล้ว ปกติมันไม่ยิงเนี่ย ว่าไงครับท่านท่านเทพโพไซดอน นี่นี่นี่โซนิกโซนิกอยู่นี่ เฮ้ยแย่แล้วคุณผู้ชมโอ้ มัวแต่ชื่นชมไง ต่อดีครับรออะไรคนอย่างผมเคยยอมแพ้อะไรที่ไหนปะโถ ลานสไลด์ วู้ฮู้ วิ่งเพื่อนวิ่งหน่อย เอ้ยเอ้ยเข้านี่เหรอเฮ้ย เอ้ยรอด้วย กระโดดปุ๊บ เอ้ยเพื่อนรอด้วย เฮ้ยเอ้ยสุดยอดจังหวะดีจังหวะจังหวะดีสุดๆเฮ้ยไหลไหลมีตัวไหล เอ้ย อันนี้ไม่ต้องไงเปลี่ยนช่องเหรออ๋อโอเค อ๋อโอเค ช่องนี้ช่องช่องนั้นมีคนไปแล้วกลับมา หรือว่าช่องนี้วะ ไม่ใช่ งั้นแปลว่าช่องนู้น ไม่ใช่มีคนกลับมาถ้างั้นคือช่องนี้ อะ อะ คุณผู้ชมมันต้องไปไงครับ จังหวะนี้ วัดเฮ้ย หรือผมหรือผมคิดถูกแล้วแบบนี้หรือเปล่า ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่หรือใช่ หรือยังไง เอ้ย อย่างไรนี่ เฮ้ย เอ้ยในที่สุดก็มาได้สักที โอ้โห เฮ้ยโอ้โหรัวๆเลยอย่างงี้ รัวๆเลย อะ เอออืมสองเด้งสองเด้ง ย้ายฝั่งนี้ย้ายฝั่งนี้ ไปนู้นต่อ มันยังไงวะด่านนี้ เออหัวโขก เปิดมาด่านเปิดมาโจหัวมาก็งงเลยด่านอะไรก็ไม่รู้ เออล่วงไปแล้ว อือหือดูเหมือนลังตาละตาหลังๆมันจะเจอด่านแฟนตาซีอย่างนั้นเลยครับ อะไรครับเนี่ย มีตัวอะไรแปลกๆไหม ไปแล้ว เฮ้ยอะชึบ ทำไมเสียง ทำไม อ๋อติดอยู่ในห้วงน้ำ เฮ้ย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 เรามาได้ยังไงไม่รู้ไม่ทราบได้ แต่ยังไปได้ต่อครับ นี่มันพิงบอลนี่หว่า ดีไป ไปไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า อุ้ยอุ้ยเสียวหลังแวบเลยไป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  ยังไง เออ จังหวะดีสัส มาสะพานนี้ โอ้ ยังไม่ทันได้ขยับเลยเพื่อน ต้องกระโดดหรือเปล่า โอเคต้องกระโดด อืมเกือบไม่ทันเอ้ยเฮ้ยโอ้โห จังหวะดีสุดๆเมื่อกี้นี้อันนี้ผมนี่คืออะไรนี่ไงนี่ไง นี่ไง โอ้ยเพลงมันเพลงมันนั่นล่ะ ยัง เออ อย่าง dubstep เลยไปครับผม เหยียบเหยียบ เหยียบที่เชี่ยละ คุณ <laughs> ผู้ชมเราโดนขัง เฮ้ยออก แย่แล้ว ย้าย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  มันขังเรา เหยียบอีกที ช่องนี้เปิดไหลลงไปข้างล่างโอเค โอ้โหด่าน ด่าน โอ้ what the fuck this game อืมโอ้โหเสียวหลังแวบ ดีขึ้นไปเออสวย ไปดีกว่า ยังไงครับคุณกัปตันยังไงครับผม <laughs> น้ำหนักเกินน้ำหนักเกินโดดไม่ไหว ไอ้หมอนั่นถอดใจ เดินขึ้นทางธรรมดา ขึ้นทางนี้ก็ได้วะ บ้าเอ้ย ไม่ดงไม่โดดอะ ทันนะเพื่อน คนหนึ่งก็ขึ้นทางด่วนกันหมดแล้วนะ เหลืออีกสามคนเองนะ เพื่อน ทันเหรอ เฮ้ย ขึ้นมาสองแล้วนะ ไม่ทัน นี่ครับ คนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ไปแล้ว ทางลำบากใช่ว่าจะดีเสมอไป <laughs> บางทีทางสบายก็อาจจะดีกว่า ขึ้นไม่ได้ทีสองทีหมอนั่นมันท้อใจวิ่งขึ้นแม่ง สรุปไปไม่ทัน พยายามมาตั้งนาน กูปีนมาตั้งนาน มีตัวอะไรแปลกๆมาตอนนี้ ไม่มีตอนนี้ไม่ค่อยมีตัวอะไรแปลกๆเลย เฮ้ย นั่นมัน Assassin's Creed เอ้ากระเด็นกลับมานี่ละ เฮ้ย โดด โดดสิเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย ไปข้างหน้าเลย อย่างนี้ อย่างนี้ต้องไปข้างหน้าแล้ว อยู่ไม่ได้ตรงนี้ อยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว เริ่มเสียวหลัง ไปครับ โอ้โห อีอุ้ย ลุก ลุก อุ้ยอุ้ย เกือบ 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 ไม่ยอมนะตรงเนี้ย ไป ไปครับผม ไป โดด จำเอาไป รอ รอ ตรงนี้เรารอดีกว่า เดี๋ยวเรารอไปตรงนี้ดีกว่า <laughs> คุณผู้ชมเห็นคน advance เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้นี้ผมเห็นอะไรว่าแบบ ล่วง ล่วงลงไปข้างล่าง ไปครับผม เรามันใส่เรื่อยๆ ยังไงเราก็ต้องลอย พื้นเหยียบนี่อยู่แล้วนะครับ เฮ้ยอ่ะโอ้โห ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เสี่ยงแล้ว เฮ้ย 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 รีบไปข้างหน้าดีกว่า ฮัชชึบ ฮัชชึบ เฮ้ย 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 ขึ้นมาเหยียบบนหัวนี้ได้ โอเค ยังไง ขึ้นนี่เหรอ ขึ้นนี่ใช่ไหม เราจะได้ไปแล้วนะ รอเดี๋ยวครับ ใจเย็น ใจเย็นสักนิด ใจเย็นสักนิด เพื่อชีวิตที่ปลอดภัย อย่า อย่าหันมามองเราอย่างนั้น ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไอ้คอนบันไลนี่อีก อย่า อย่าหันมามองเรา อย่าง นั้น เพื่อน ขอร้อง เอ้า ตรงนี้ ไปยังไง ทุบเออ แล้วจะไปไงอ่ะ อ๋อปะโถ ผมใจร้อนอ่ะเนี่ย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันครับ คุณผู้ชมก็เห็นนะว่าผมเล่นดีจะตายครับดวงมันซวยครับอะไรกันไม่รู้บ้าบอคอแตกไปหมด ยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ไปครับผม แยกครับเอ้ยเพื่อน <laughs> ล่วงน้ำไปแล้ว เฮ้ยนี่ไงน้องชินอนว่าไงครับ แชมป์แน่ๆคุณเนี่ยผมดูจากสภาพแล้ว น่าจะแชมป์ ยังไงครับผมยังไง เหมือนจะแท็กติกดีสุดๆถ้าชึบ เหมือนจะไม่ไม่ยุ่งกับชาวบ้านแล้วอยู่อยู่ตัวคนเดียวไม่ยุ่งกับชาวบ้านแต่เหมือนชาวบ้านจะเข้ามายุ่งเรื่อยๆเหมือนชาวบ้านจะอยากกำจัดครับกำจัดน้องครับจังหวะนี้ เฮ้ย ยังไง เฮ้ยน้องไม่มีไม่ไม่มีไม่มีที่ยืนแล้วจะหมดจะหมดที่ยืนในสังคมกันแล้ว จังหวะนี้โอ้โหฝั่งน้องยังเหลืออีกเยอะนะครับ มันจะกักพื้นที่เอาไว้ได้ดี ยังไงครับผม เออตัวอะไร เอิมอ๋อปลาปลา ยังไงครับผมจังหวะนี้น้องน้องชินอนยังอยู่ยังอยู่เพลงมันเหลือเกิน ผมนี่โยกหัวตามเลยครับผมเฮ้ยเฮ้ยหมดหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนจะล่วงลงไปแล้วยังไงครับผมจังหวะนี้เฮ้ยข้างหน้าวางกับดัก ไอ้น้อง ไอ้ไอ้ไอ้ชมพูวางกับดัก ยังไงครับผมโอ้โหโอ้โหติดติดยาโอ้โหยังไปได้อยู่จังหวะนี้ยังไปได้อยู่ถึงแม้จะติดขัดไปนิดหน่อย เหลือใครเหลือใคร น้องนักเรียนกับ ไอ้ชมพูไอ้ชมพูเอาเอาจังจังหวะนี้หมดที่ยืนโอ้โหคุณผู้ชมดูครับดูจังหวะเมื่อกี้แหมโดดได้อย่างสวยงาม ยังไปได้ต่อไอ้หมอนั่นเหมือนจะเลือกทางผิดและล่วงไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ สุดยอดผมบอกแล้วน้องชินอนนี่ไม่ธรรมดา โอเคครับผม ไปครับแยก แล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผม